สวัสดีครับพี่พี่เพื่อนๆเอาภาพกระปอม ที่เชื่องไม่กลัวคนมาให้ชมครับ ทำไม ทำอะไร ฮะ ทำอะไรเนี่ย ทำอะไร ฮะ ทำอะไร เป็นกิ้งก่า กิ้งก่า กิ้งกือหรือกิ้งก่า ไหน คือกิ้งก่าอันนี้ มา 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 คือหรือกิ้งก่าฮะ ไหน หรือกิ้งก่า ไหน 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 ไหนทำเหลี่ยมตานะ ไหน เหลี่ยมตานะ เหลี่ยมตาทำไม เหลี่ยมตาทำไม ฮะ เหลี่ยมตาทำไม เย็บกระสอบแล้ว เย็บกระสอบแล้วไปได้แล้วไปหาแมลงกินไป หาแมลงกิน ไหนนี่ ไหนมาจับตัวนี้ เล่นด้วยเนี่ยเล่นหน่อย เล่นหน่อย เล่นหน่อยเร็วเงี้ยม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  เงี้ยมเงี้ยมเงี้ยม เงี้ยม อย่างไหนนะเล่นปากเลย เงี้ยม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  เงี้ยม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  เงี้ยมเงี้ยม เงี้ยม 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 ตกใจ ตกใจเหรอ ไหนเล่นนะ อ่ะเอาไป